อย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีใครเขาเอาไปดู
เสร็จลุงเดี๋ยวเสร็จลุงมาหมด
อ่ะ มาทำไมอ่ะ
พระจัดการพระพูดกับเราอย่างนี้เลย
เอาออกมาเรียงเลยจ้ะมาจัดให้เป็นระเบียบโหเยอะจริงๆเลย
เนาะ
อ๋อจัดไว้เป็นพวกๆเหรอ
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยพระสงฆ์พูดอย่างนี้
ใครมา
เขาบอก รัตนาเป็นคนดีนะผมรู้เรื่องหมด
เหรอ
อยู่ใน เขา
โหนะทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ
ไปพูด เรื่องพระที่วัดให้ฟังหมดเลย
นะเดี๋ยวเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวนับกันเนาะว่ามีกี่อัน
ทำไมจะนับทำไมล่ะ
เออเพราะมันมีเยอะมากเลยอ่ะ
เธอจะไปทำอะไรป่ะ
ป่าไม่ได้เอาไปทำจ้ะ
เพราะเราเป็นคนดีพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
โห เหรออ่ะนะเอา
ไม่มีใครบังอาจนะ
เอาจากกล่องเอาจากในกล่องออกมาให้หมดเลยจ้ะ เออโอ้ยเยอะจริงๆเลยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้น
น้ารู้เปล่าว่าใครซื้อให้น้า
ใครซื้อ
คนที่เขารักน้าซื้อมาให้น้าเยอะเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
ใครอะ
เขารักน้ากันทั่วประเทศเลยอ่ะ
ดีเราเป็นคาทอลิกไปวัดมีแต่คนมองอะ
อ๋อ อ๋อ อืม
ดีพระนามอย่างดีเยี่ยมหมดเลย
อืม
ทำตามพระสงฆ์สอนอะ
รู้ไหมชื่ออะไรบ้างรู้ไหม ชื่ออะไรรู้ป่ะ ชื่อคิตตี้แต้ว
<laughs> เธอยิ้มแย้ม
เหรอ
หน้าตาดีเลิศ
เนี่ยคนที่ซื้อที่คาดผมมาชื่อคิตตี้แต้ว
ใครอย่าว่าเธอนะ
แม่น้องสแตม จิงกาเบลแล้วก็ลูกหมู
บ้านเราเรารู้ที่หมดแล้วเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในมโนด
น้าฟังหนูก่อ
เป็นจริงจะเกิดมาแล้ว
น น้าฟังหนูก่อน
พระพูดอย่างนี้เลย
คุยกับหนูก่อน
บอกรัตนาเป็นคาทอลิกที่งดงาม
คุยกับหนูแป๊บนึง
มีเรื่องอะไรอะ
ว่าคนที่ซื้อให้อ่ะชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่อแม่น้องสแตมคิตตี้แต้วแล้วก็จิงกาเบลแล้วก็น้องลูกหมูพี่หนูโฟน
เธอเอามาพูดยังไงอะ
ชื่อเขาซื้อมาให้เจ๊เนี่ย
โอ้ย นี่แหละตำรวจคุยกับเราเยอะเลย
โอ้โหคนเขาซื้อให้เจ๊เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เยอะจริงๆอะเนี่ย
เราดีต่อพระสงฆ์พระสงฆ์เขาเลินเล่อเรามาก
เอ้าพระสงฆ์ทำไมเลินเล่อกับเจ๊ล่ะ
เขารู้ตัวหมดเลย พูดถึงพี่ดนัยกับพี่ศักนิน
อืม
เดี๋ยวเขาจะบงการเขาบอกจะให้อยู่ร่วมกันไม่ให้เป็นแบบนี้
อ่า อ่ะหยิบโอ้โห
ชีวิตจริงก็จะเกิดกันแล้ว
เอาออกมาอีกเอาออกมาให้หมดเลย
มันเยอะอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ เยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ย
เยอะมากเลย
เอาไปขายได้ไหม
โอ้ไม่ต้องพูดถึงอย่างนั้น
ขายได้ไหมเนี่ย
มาถามอะไรฉันล่ะ
อยากขายอะมันเยอะจังเลย
โอ้เราเป็นสตรีที่งดงาม
อ๋อสตรีที่งดงามไม่ขายของเหรอ
โอ้ย
ขายได้ไหม
นี่ของแบบนี้มีในบ้านนะพารู้เรื่องหมดเลย
มันเยอะอะขอเอาไปแบ่งขายหน่อย
เธอจะเอาไปแบกกูทำไมล่ะ
งั้นหนูขอใส่เอามาใส่ได้ไหม
โอ้ยไม่ก็เอาไปใส่สิ
ให้อันไหนให้อันไหน
อันไหนก็หยิบไป
ให้เจ๊เลือกให้หนูได้ไหมหนูไม่กล้าหยิบเอง
โอ้ยเอาเถอะอันไหนหยิบไปเลย
ให้หรอ
สิ่งที่เธอชอบอ่ะ
หรอ ให้หนูกี่อันเจ๊ให้หนูกี่อัน
พระพูดอยู่นั่นนี่
เจ๊ให้หนูกี่อัน
เธอนะรัตนาหอลีเธอเป็นพยาบาลที่งดงาม
น้าให้หนูกี่อันที่คาดผมอ่ะ
อย่าถามเลยนะชีวิตจริงเรารู้หมดเลย
อ้าว อ้าว
พระพูดกับเราอย่างตรงไปตรงมาเลย
งั้นหนูขอสัก10 อันได้ไหมเจ๊มีเยอะมากเลยเนี่ย
ทำไมพูดถึง10 อันแล้วในบ้านฉันน่ะ
อ่ะแล้วให้กี่อัน
โอ้ยเดี๋ยวเขามากันเต็มที่หมด
ให้กี่อัน
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
เจ๊บอกตัวเลขได้ไหมว่าเจ๊ให้หนูกี่อัน
เอ่ยชื่อให้เรารู้เรื่องหมดเลย
เจ๊คุยกับหนูก่อน
ไม่คุยหรอก
หนูขอ4 อันได้ไหม
เอาไปทำไมเยอะล่ะ
หนูต้องใส่เปลี่ยนทุกวันไง
จะมาเปลี่ยนทุกวันคนอะไรบ้านฉันล่ะ
เอ้ามันน่ารักเจ๊มีเยอะ
โอ้ยไม่ต้องพูดอย่างนั้นคนอื่นยังไม่เคยพูดอะไรเลย
เจ๊ หนูขออันสีแดงได้ไหมจ๊ะ
อันไหน
อันไหนสีแดงหยิบให้หนูหน่อยได้ไหม ดูสิ
มาหยิบสิมาหยิบเลย
มาให้เจ๊หยิบให้หนูได้ไหมหนูเกรงใจอ่ะ
โอ้ไม่ต้องเกรงหรอกมาหยิบไปชิ้นหนึ่ง
หรอ
ไปติดเลย
หรอเอเลือกไม่ถูกอ่ะ
เพราะว่าชีวิตเรายั่งยืนพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เจ๊มันเยอะหนูเลือกไม่ถูก
ใครอย่ามาเลินเล่อเธอนะ
หนูเลือกไม่ถูกอ่ะ
โอ้ยเราไปวัดเราเดชะพระนามจนพระนี่มองกันหมดเลย
<laughs> นะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
อุ้ยตัวนี้น่ารักหนูขอได้ไหมจ๊ะ
จะเอาไปไหมล่ะ
ได้ไหม
อุ้ยตัวใหญ่ไป
หรอตัวใหญ่ไปหรอ
จะไปติดหน้าไอ้เธอละ
<laughs> ไม่ได้ติดหน้าคาดผม
โอ้ย โอ้ยเขาพูดถึงความจริงกันหมดเลยให้เราฟังอ่ะ
อ้าวมีหวงหวงละหนึ่ง
โอ้ยไม่ใช่หวงแล้ว
อ๋อไม่หวงเหรอเออ
แต่พูดความจริงพระสงฆ์สอนพูดมาเลย
อันนั้นน่ะอันในมืออะสวยจังเลย
เดี๋ยวมากันเต็มที่ใส่ลุงกระจิต
น้าหมอหนูขออันในมือได้ไหมจ๊ะ
อันนี้เหรอ
ได้ไหม
นี่เหรอ
ใช่
จะเอาไปติดเหรอ
ใส่ที่คาดผมได้ไหม
เอาไปสิเอาไปสิ
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้า
ชีวิตเราจริงอะพระสงฆ์สรรเสริญหมดเลย
อุ้ยมันเป็นปลานี่นะ
ไม่พูดภาษาอะไรล่ะ
อ้าว
โอ้ยเดี๋ยวมากันจริงหมดเลยพี่โนดบิดนัย
นะ หนูใส่แล้วน่ารักไหม น่ารักไหม
ใหญ่โตมาก
<laughs>
จากนิลดาวาสนาดาในมาโนโอ้โหพระเสริมชื่อเราเห็นหมดเลย
นะ เอาออกมาก่อนเร็วเดี๋ยววันนี้เราต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นกันต่ออีก
จะมาสอนอะไรฉันอย่างนี้ล่ะ
ไม่ได้สอน
นี่แหละพระจะเอาความจริง
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปนั่ง
เดี๋ยวมาแล้วพี่โนดบิดนัย
นี่เดี๋ยวเรานั่งเล่นและกินขนมไงต
โอ้ยเธอ้ทำไมพูดอย่างนี้แล้ว
องกินขนมหนูซื้อขนมมาเผื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกินขนมกัน
โอ้ยเธอก็ทานเถอะ
เอ้า
ชีวิตบ้านเราเป็นคนดีหมดเลยพระสงฆ์พูด
เป็นคนดีก็ต้องกินขนมเจ๊
เธอจะมาพูดทำไมอ่ะ
เอาแบ่งกันไง
โอ้โหพระสงฆ์ก็พูดหมดเลย
เอาเนี่ยหนูซื้อของโปรดมาให้น้าแล้วนะเนี่ยเอาไหมขนมปังอันเนี้ย
อะไรอ่ะ โอ้โหเธอก็ทานเถอะ
โหซื้อมาเผื่อเนี่ย
เธอทานเถอะ
เอาออกมาอีกได้ไหมจ๊ะ
พี่โนดเดี๋ยวมากันเต็มที่หมดเลย
มีน่าจะเกิน 20 อันนะคะเดี๋ยวลองนับดู
เขา พระสงฆ์พูดสั่งชื่อมาให้เราฟังหมดเลยเรารู้ดีหมด
นะหมอในกล่องยังมีอีกเยอะไหม
ฟังไหน
ในกล่องนั้นมีอีกไหมเอาออกมาเลย
มีบิทำไมจะออกมาวางล่ะ
เดี๋ยวมาจัดให้เป็นระเบียบไง
โอ้โห บ้านเราเป็นคนดีหมดเลยพระสงฆ์สรรเสริญเลย
อ๋อ โอเคโอ้โหอันนั้นน่ารักจังเลยอ่ะ
ใค รอย่ามาทำร้ายนะเดี๋ยวจะจัดการโดยอัตโนมัติโอ้ย
ในกล่องหมดหรือยังจ๊ะ
ถือปืนที่เราเห็นด้วย
เจ๊ในกล่องหมดยัง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออ
หมดยังไม่มีแล้วใช่ไหม เราจะจัดยังไงให้มันสวยๆดีอะเจ๊
ไม่ต้องถามหรอก
อ้าว
เดี๋ยวชีวิตจริงเรามาหมดเลย
หรอ
พ่อแม่พระสถานแม่สะอิ้ง
อุ๊ย เจ๊ไอตัวนั้นมันเป็นลูกกระตากบน่ารักจังเลยอ่ะขอได้ไหมอ่ะ
เอาไปสิ
ให้จริงนะ
เออ
น้าหยิบให้หนูหน่อยได้ไหมหนูไม่กล้าหยิบหนูเกรงใจ
เธอเป็นใครแล้วนี่ตำรวจกำลังมากันเต็มที่เลย
อย่าสิเอาตำรวจมาทำไม
เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
หนูกลัว
คุยกับเราดีๆงั้นเลย
เจ๊ หนูขอแตงโมได้ไหมอ่ะ เห็นมีแตงโมตั้ง3
คอย
ลูกไง
เธอมาขออะไรล่ะหน้าตาเธอเป็นยังไงเธอรู้ดีหมดเลย
เอ้า ก็เมื่อกี้บอกแบ่งกัน
นี่แหละพระจัดสรรเราหมดเลย
แล้วเมื่อกี้บอกแบ่งได้อ่ะขออันนึง
เธอจะมาแบ่งอะไรล่ะเอาไปสิเอาไปสิ
ขอหน่อย ได้ไหม
เออ
เจ๊หยิบให้หนูได้ไหมหนูไม่กล้าหยิบอ่ะจ้ะหนูเกรงใจอ่ะ
บ้านเรานะชีวิตจริงเจ๊จุกยุทธนาดานายมาโนดโอ้โห
เอ
พระสงฆ์อวยพระพรและทำกางเขนให้เห็นเลย
เจ๊หนูขอ2 กองนี้เลยได้ไหม
จะขอไปทำไมล่ะบ้านเธอที่ไหนแล้วเนี่ยเขาจะมากันแล้ว
มันสวย หนูขอได้ไหมอ่ะ
หน้าตาอย่างเธอมีแต่คนก็บอกกันเลยไม่ใช่ชีวิตบ้านเธอนะ ก็จะทำร้ายกันน่ะ ไม่หยิบอะไรขนาดนี้ละ
ตกใจหมดเลย
หน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะชีวิตเราพ่อสถานแม่สะอิงศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
ทำไม อ่ะ นะ มานับกันว่าน้ามีกี่อัน
อะไรอ่ะ
มานับกันเดี๋ยวหนูคืนให้
โอ้ย
อันนี้หนูคืนให้ด้วยคืนให้หมดเลย
โอ้ยทำไมใส่แล้วคืนมาแล้วอันนั้นดี
สวยไหมใส่แล้วสวยไหม
เออใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ
หรอแต่จริงๆแล้วหนูชอบอันที่อยู่บนที่เจ๊ใส่อยู่ตอนนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้น่ารักจริงๆ
อืม ใช่เหรอ โอ้ย
เป็นกล้วยน่ะ
เอาไปใส่เอาไปใส่
ให้หนูเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ เธอขอบคุณไม่ได้แล้วพระบอกเอาเป็นจริง
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
โอ้ยพูดอย่างนี้กับเราหมดเลย
อ่ะเจ๊หนูคืนปลาให้เจ๊อ่ะ
โอเค
โอเคแลกกัน
เดี๋ยวมาหมดเลยศักนิรัตดาวาสนาดานายมโนด
อ่ะเจ๊อันนี้หนูให้อีกเจ๊ให้
โอ้ยพี่โนดก็ถือปืนเลยนะ
เจ๊หนูใส่อันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้มันสวยนะ
โอ้ยจะใส่แล้วเอาใส่ไปเลย
ใส่ ได้ไหมใส่แล้วมัน
เออ
หนูว่าใส่แล้วมันเหมือนเจ้าหญิงนะเหมือนไหม
เธอเป็นเจ้าหญิงเหรอ
ใช่ดูดิเนี่ย
หน้าไม่เหมือน
<laughs> เจ๊มาพูดแบบนี้ไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยวใส่ลุงจิ๊กก็มาเดี๋ยวนี้แล้ว
นี่เหมือนเจ้าหญิงไหมเจ๊
เออ จะมาทำหน้าอย่างนี้นะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้ยเรานะพระสงฆ์คุยเลยรัตนาสวดเป็นนะสวดไปเลยนะเขาทำพิธีให้เลย
อ่ะ อ่ะเจ๊อันนี้เหมือนกับอันนี้นะเจ๊ลองใส่ไหมใส่ให้เหมือนเจ้าหญิงเหมือนกันเนี่ย
อันไหน ไม่ต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไง
เนี่ยจะได้เป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน
โอ้ยคนเขาจะนั่นกันอัตโนมัติหมดเลย
อ่ะ อ่ะคืน
เก็บเข้าที่หมด
เก็บเข้าที่นะ
อ่ะเธอทำไมไม่ใส่อะ
อ่ะ หนูใส่แล้วอันนึงอะใส่หลายอันเดี๋ยวเขาหาว่าหนูบ้า
ก็อย่าใส่อันนี้สิ
ทำไมอะ
เหมือนคนบ้า เราเป็นสุภาพสตรีที่งดงามเลยเป็นจริงเลยเขาพูดอย่างนี้กันหมดเลยพระสงฆ์
<laughs> เจ๊ มันไม่ได้เหมือนนี่ ใส่อันนี้นะคะหาว่าเป็นคนบ้า
นี่แหละพระสงฆ์เขาพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมากันหมดแล้วนะ
น้าหมออะอันนี้ใส่แล้วมันสวยมันเหมือนคนบ้าที่ไหนอะ
โอ้ยเพื่อนพี่โนดพี่ดนัยมาเต็มเลย
อ่ะแล้วถ้าอันนี้ล่ะ
เรารู้จักเพื่อนพี่โนดหมดเลย
เจ๊หนูใส่อันนี้สวยไหม
โอ้ย เป็นหัวเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้ยเราเป็นสุภาพสตรีที่งดงามนะ
ไม่แล้วอันนี้มันไม่สวยเหรอ
เออก็อย่าใส่สิ
ไม่สวยเหรอ อันนี้ไม่ใส่เหรอเอ้า
เออ ใส่อันนี้ไป
ตกลงเมื่อกี้หนูใส่อันนี้เจ๊บอกว่าหนูใส่แล้วเหมือนคนบ้า
ใครว่า
เจ๊ว่าหนูใส่อันนี้แล้วเหมือนคนบ้า
เธอทำไมไม่คิดอย่างนี้ล่ะ
เจ๊บอกหนูเมื่อกี้หนูเสียใจมากเลย
โอ้ยอย่ามาพูดเลยนะเดี๋ยวพักเอาเป็นจริงหมดหรอก
นี่ เอาเมื่อกี้ใส่อันนี้เจ๊บอกไม่สวยนะ
โอ้ยเรานะไปวัดอย่างเลอเลิศเลยนะคนมองกันเต็มที่หมด
เจ๊อ่ะหนูคืน
พระบอกเอาเป็นจริงแล้วก็ทำพิธีให้เห็นเลย
เจ๊แล้วถ้าอันนี้หนูใส่แบบเจ๊เมื่อกี้น่ารักไหม
ไม่ต้องมาถามหรอก เดี๋ยวมากันเต็มใส่ลุงจิต
<laughs> ได้ไหมอันเนี้ย
โอ้ยพระสร้างสรรค์เลย
เจ๊ เจ๊อันนี้ได้ไหม
ไม่มองหรอก
<laughs> ทำไมอ่ะ อ่ะ อันนี้
ไม่ต้องใส่แล้วใส่ดีๆสิ
อันไหนอันนี้ดีไหม
ดี
นะอันนี้ดีไหม
ไม่
ไม่หรออุ้ย อ่ะหนูคืนเจ๊ก่อน
ชีวิตบ้านฉันเขาไม่ต้อนรับเธอหรอก
เอาทำไมอ่ะ
เขารู้เรื่องกันหมดเลย
อ่ะเจ๊หนู
เดี๋ยวเป็นตำรวจมากันเยอะเลย
คืนกล้วยคืนกล้วย
เพราะเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
อันนี้เจ๊ให้ใส่อันนี้นะคะเพราะเจ๊บอกว่าน่ารัก
เอออันนี้ดีเออ
อ่ะเดี๋ยวหนูใส่แล้วเจ๊บอกนะว่าน่ารักจริงเปล่า สวยไหมอ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะหนูขอยิ้มก่อนเดี๋ยวหนูเอาคืน
ดี เอาไปเถอะ
โอเค
เพราะชีวิตบ้านเรานะพระบอกยั่งยืนนะทำพิธีให้แล้ว
โอ้โห เจ๊ เจ๊นับกับหนูไหมว่ามีกี่อัน
ไม่ต้องนับหรอก
ไม่นับหรอ
ชีวิตเราเป็นจริงนะเดี๋ยวมากันแล้ว
โหมันเยอะมากเลย เจ๊ เนี่ยเมื่อกี้มีคนเขาบอกหนูว่าเดี๋ยวถ้าเจ๊ขายอ่ะเขาจะซื้ออันละพัน
โอ้จะขายไปทำไมเราไม่เคยขายเลย
ไม่เขาจะขอซื้อเพราะเห็นเจ๊มีเยอะแบ่งเขาหน่อยได้ไหมเขาให้เจ๊1,000 บาท
โอ้เธอก็ขายสิ
ไม่เอาหนูไม่กล้าขายเพราะของเจ๊ไงเนี่ยเขาฝากตังค์มาให้หนู1,000เนี่ยเขาบอกว่าขอซื้อที่คาดผมเจ๊หน่อยได้ไหม
โอ้ยทำไมเขามาพูดอย่างนี้กับเธอนะ
โอ้ อุ้ยเอา
นี่แหละเดี๋ยวความเป็นจริงเกิดขึ้นนะบ้านเนี้ย
อ๋อ เนี่ยเขา
เราไปวัดเป็นประจำทุกวันน่ะพระรู้เรื่องหมด
เนี่ย เนี่ยนะคะเจ๊เขาบอกว่าซื้อที่คาดผมแล้วเขาให้เจ๊1,000 บาท
เธอเก็บไว้สิ
เขาฝากหนูมาว่าขอซื้อที่คาดผมเจ๊หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวบ้านเราก็เต็มที่หมดเลยพระพูดกันหมดเลย
นี่นะคะ1,000 บาทนะคะ
เขาจัด
อันนี้1,000บาท
อันเลอเลิศให้เราหมดเลย
นะหมอเขาขออันนึงเขาซื้อ1,000 บาทจ้ะ
อะไรอะ
อ่ะเขาขอที่คาดผมอันนึงเขาฝากเงินมาให้หนูเนี่ย1,000 บาท
โอ้ย 1,000 อะไรแล้วน่ะ
เนี่ย1,000 บาท
เธอเป็นใครมาส่งอย่างเงี้ย
<laughs> เจ๊ เอ้า
โอ้ยเรานะพาให้สุดอย่างนี้เลยทำท่าทางให้เราเห็นเลย
เอา แล้วมันไม่ใช่1,000 บาทตรงไหนเนี่ย ขายไหม
แบงค์อะไรแบงค์ร้อย
อันนี้แบงค์อะไร
แบงค์20
เขาบอกหนู1,000 บาทหนูโดนเขาหลอกเหรอเนี่ย
เออ
เอ้า
โอ้เธออย่างเธอหลอกจริงเลยนะ
โอ้ไปหลอกหนูได้ยังไงเนี่ย
เราไปวัด ทุกวันเนี่ยพระรู้เรื่องกันหมด
เจ๊แล้วถ้าอันเนี้ยอันนี้ใช่ไหม
เอออันนี้เธอเก็บไว้เถอะ
อันนี้แบงค์อะไร
เธอเก็บไว้ใช้แบงค์พัน
เอ้าเขาขอซื้อที่คาดผมอันนึง
โอ้ยมาขอซื้ออะไรเรา
เขาขายเขาไปเถอะ
โอ้ยเธออยู่ดีกับเรานะก็เก็บไว้ดีๆเถอะ
เอาเจ๊ไม่เอาเหรอเขาขอซื้องั้น
เรามีพี่ชายนะศักดินรัตดาวัฒนาดาในยมโนดเดี๋ยวมากันเต็มที่หมด
เจ๊ งั้นหนูขอ อันนึงเอาไปให้เขาได้ไหมจ๊ะ
เอาไปให้ใครอะ
ให้คนที่เขาขอซื้อเนี่ย ได้ไหม
ถ้าเขาซื้อให้ตังค์เธอก็เอาสิ
แล้วเจ๊เอาเงินไป ไม่หนูให้เจ๊หนูไม่เอา
โอ้มา
เอาที่คาดผมมาก่อนเดี๋ยวหนูเอาไปให้เขาเลือกมาหนึ่งอันอันไหนก็ได้
ยังไงอะ โอ้ยเธอรู้ดีๆไปสิ
เจ๊เลือกดีๆเจ๊เขาบอกว่าอยากให้เจ๊เลือกเขาไม่อยากให้หนูเลือก
โอ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
เขาบอกว่าเจ๊สวย
โอ้ยบ้านเรามีกี่ใครกี่คนเรารู้เรื่องหมดพาหมดนี้เดี๋ยว
มา
จะเติมบ้านเต็มที่เลย
ไม่ใช่
โอ้ยเรื่องจริงเลยเจ๊จุกยุหนาดาในมาโน่เดี๋ยวก็มากันแล้ว
หนูรู้แต่ทีเนี้ยคนที่เขาจ่ายตังมาเขาขอให้เจ๊เลือกให้หนึ่งอัน
โอ้ยมันเลือกอะไรล่ะ
เขาอยากให้เจ๊เลือก
เธอเก็บไว้เถอะ
เอาไม่เอาหรอ
โอ้ยบ้านเรานั้นดีเลิศนะ
มองแล้วมองอีกก็ต้องอยากได้ใช่ไหมเอาไปไหม
เธอจะให้เจ๊ทำไมล่ะเก็บไว้ที่ส่วนตัว
เขา เอาเจ๊ไอ้ผู้มันหลุดละ
เจ๊ก็เกรงใจเธอมากนะอันไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซ่อมให้
โอเค
เอาไว้ในนั้นก่อนก็ได้จ้ะ
เพราะบ้านเราเป็นจริงนะ
เจ๊เนี่ย
พระพูดกับเราเลย
1,000 บาทขายให้เขาไหม
อะไรอะ
ที่คาดผมเขาขอหนึ่งอันเนี่ย เขาซื้อ
เธอก็ขายเขาสิ
เขาให้เจ๊เลือกเขาไม่ให้หนูเลือกเขาบอกหนูเลือกไม่สวยให้เจ๊เลือกให้เขาหน่อย
บ้านเราพี่โนพี่ดนัยพี่จักนี่
<laughs>
มากันเต็มที่เลยพระสงฆ์บอก
ขายไหม ขายไหม
ไม่ต้องให้เงินฉันแล้วเธอเก็บไว้ส่วนตัวนั่นแหละ
อ่ะแล้วเอาอันไหนให้เขาอ่ะ หนูไม่มีเอาไม่
ไม่ให้เลย
เจ๊ขายเหรอ
เราเป็นสุภาพสตรีที่งดงามนะ
ไม่แล้วขายไหม1,000 เนี่ยเอาไปกินขนมได้ตั้งเยอะ
โอ้ย ไม่ต้อง มาใส่หน้ากันฉันอย่างนี้แล้ว
<laughs>
พระรู้ดีหมดเลยเดี๋ยวใส่ลุงก็มา
ขออันนึง
เจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมันโนดมาหมดเลย
แม่หมอหนูขอละหนูขออันนึงได้ไหมขอที่คาดผมหนึ่งอัน
ขออะไรอ่ะ จะเอาไปทำอะไรเอาไปใส่ดิ
เอาไม่หนูจะเอาไปขาย
ขายทำไมล่ะ
เนี่ยเขาให้เงินมาแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมให้อย่างเงี้ย
อ๋อก็เขาขอซื้อ
โอ้ของซื้ออะไรเธอแล้วนะ
ขอซื้อเจ๊เขาไม่ขอซื้อหนูเอาไหม
เอามาหยิบสิมาหยิบ
ไม่เขาให้เจ๊หยิบเขาไม่ให้หนูหยิบ
แบบไหนล่ะ
อ่ะเจ๊เลือกให้เขาเลย
ของดีๆทั้งนั้นเลย
โอ้ของดีๆทั้งนั้นเลยเจ๊เลือกให้เขา
เราก็เลือกไม่เป็นเลย
เจ๊ลองเลือกให้เขาสิ
เพราะว่าเราเป็นพยาบาลคาทอลิกนะ
เจ๊ เจ๊เลือกก่อนอย่าเพิ่งเก็บ
พระสงฆ์พูดกับเราความจริงทั้งนั้นเลย
เจ๊ ขอหนึ่งอัน
เขาต้อง
ขอหนึ่งอัน
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะดัดแปลงก็บอกงี้
หนูขอหนึ่งอัน
เดี๋ยวใส่ลุงจิ๊กก็มาหมด
ได้โปรด หนึ่งอันได้ไหม1,000 บาท
หนึ่งอันทำไมอะ
เนี่ยเขาซื้อเนี่ย1,000 บาทเนี่ย
โอ้ยทำไมซื้อแพงอย่างนี้ล่ะ
เขาให้เพราะว่าเขาบอกว่าเจ๊สวยเขาเลยให้1,000เลย
เธอพูดหรือใครพูดวะ
<laughs> หนู เขาชมเจ๊
ไม่ต้องมาชมหรอก
เอาแล้วเจ๊ไปไหว้รูปหนูทำไมล่ะน่ะ
โอ้ยไหว้ลูกพระ
นั่นหนูพระที่ไหนเล่า
โอ้ยฉันรู้คนนะคนไหนเป็นยังไงอะ
อันนี้มันรูป
เธอก็ไม่ใช่บ้านฉัน
อันนั้นรูปหนู
โอ้ยเดี๋ยวเป็นจริงหมดแล้ว
อ้าวมายกมือไหว้กันซะแล้ว
เอ้ยนี่แหละไม่เป็นจริงในชีวิตแหละพระพูดกับเราหมดเลย
รูปหนูไม่ใช่รูปพระ เออ
โอ้ยเขาพูดถึงตำรวจหมดเลย
เจ๊งั้นเดี๋ยวหนูเอาเงินอันนี้ไปคืนเขาเนาะ
คืนใครอะ
เอาคืนคนที่เขาฝาก
เอามาวางไว้เลยอย่างนั้นอะ
ไม่เขาต้องเอาที่คาดผมก่อนไง
ไหนคาดผมมันไหน
อันไหนเขาบอกให้เจ๊เลือกให้เจ๊ยังไม่เลือกสักที
โอ้ยหยิบไปเลยมาหยิบสิมา
เขาให้เจ๊หยิบเขาไม่ให้หนูหยิบเขาบอกแบบนี้
โอ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เขาบอกว่าเขาไว้ใจเจ๊
เราไม่ใช่โอ้ยมีแตโมไว้ใจอย่างเงี้ยบ้านเราพอสถานแม่สะอิ่งเจ๊จุกเจ้าหนาดาในมาโนด
ขอหนึ่ง <laughs> ขอหนึ่งอันได้ไหม
โอ้ ยเดี๋ยวเธอถูก เธอถูกดัดแปลงแน่
ดัดแปลงอะไรหนู
โอ้ยพระเอาจริง
อ่ะ 1,000 บาทอันเนี้ยจะเอาไหมเขาจะเอาที่คาดผมอันนึง
อะไรอะ อันไหนอะ
เจ๊หยิบให้เขาสิ เจ๊หยิบให้เขาสิ
ไม่รู้เลยอันสวยเธอมาหยิบสิ
ไม่เขาให้เจ๊หยิบเขาไม่ให้หนูหยิบห
โอ้ยทำไมเขาคิดอย่างนั้นล่ะ
นูหยิบแล้วเขาบอกไม่สวยให้เจ๊หยิบ
โอเค ชีวิตเรานะเลยเลิศนี่แหละ
ไหนเร็วอันไหน 1,000 บาท
พระพูดกับเรานะจะเอา
อันไหนจ๊ะ
ความเป็นจริง
ขอ1อันได้ไหม
โอเค นี่ไง
อ๋อไหนดูซิ
นี่ อ่ะ
อ๋ออันปีใหม่เหรอ อ๋อสองนี่นะดันมีตัวเลขซะอีก
นี่แหละ เดี๋ยวมากันเต็มที่หมดแล้ว
อ่ะค่ะเขาบอกว่าอันนี้1,000 บาทนะคะอาเจ๊ 1,000 บาทเขาให้มา
ตะกี้เหรียญ1,000ไปไหนแล้วล่ะ
อันไหน <laughs> น้ำบอก
โอ้โหเราเป็นจริงในพระเลยนะ
ไม่ใช่ เจ๊ อันเนี้ย
ไม่ต้องมาเจ๊เจ๊หรอกเดี๋ยวมากันเต็มที่แล้วใส่ลุงจิต
นี่ อันนี้นี่ไงเขาจ่ายเงินมาแล้วเนี่ย
โอ้ มากันเต็มที่เลย
นี่ 1,000 บาทนี่เจ๊ไม่รับหรอ
ศักนินรัตดาวาสนาดาไหนมาโนด
เอาไหม เจ๊เอาไหม
โอ้โหไม่ต้อง
เอาไม่เอานะเก็บกลับเข้ากระเป๋า
คุณเป็นใครอ่ะ
ฮะ
โอ้ยพระสงฆ์พูดหมดเลย
อ่ะคืนอ่ะคืนอ่ะเจ๊
เฮ้ยชีวิตจริงเรานะ
อ่ะ
เขาดูกันอย่างเลอเลิศหมดเลย
โอ้ยลูกขอโทษค่ะ โอเคค่ะภารกิจ จัดที่คาดผมของเจ๊เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่
ไม่ต้องมาพูดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะมานับ
เธอไม่เรียบร้อยพระจะดันเธอออกไป
กันนะว่ามีกี่อันนะคะ
ไม่ต้องมานะ
นับหน่อยนะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย คุยกับเจ๊นี่หนูเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยสิก็ไม่ใช่คนจริงอ่ะ
ไปดีกว่าเดี๋ยวไปนับต่อนะคะว่ามีกี่อันแล้วจะมาแจ้งให้ทราบนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้ย พระสงฆ์พูดกับเราเต็มที่หมดเลย